ไม่ต่ำกว่า 200,000 นะคันนี้ที่ทำไปจากร้าน Tamada Racing ลำลูกกาคลอง4ครับทุกคนผมจะพามารีวิวนะครับออปชั่นสำหรับคนที่ตกแต่งทรง touring sport touring แล้วกันได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับกลุ่มนี้ระดับซ้อไม่ง้อเสียคันที่ 21 นะครับวันนี้ลูกค้ามาเติมระบบเบรกช่วงล่างหน้ากับหลังแล้วดูออปชั่นที่เขาใส่มาคันนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าของที่อยู่ในคันนี้ไม่ธรรมดาแสนกว่าหลุดแน่ๆเกิน150,000แน่นอน
แน่นอน
ใช่คาร์บอนเนี่ยนะครับจัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ยนะดูรายละเอียดเรื่องน็อตนี่คือไทเทเนียมหมดเลยนะแล้วนี่ออปชั่นตรงชิวหน้าอันนี้ใส่ GoPro อันนี้ GPS อันนี้ใส่โทรศัพท์ดูกระจกเนี่ยมีใส่กระจกเสริมด้วยแล้วนี่มีกล้องหน้าด้วยเว้ยเห็นนะ สุดว่ะมีกล้องหน้ามีกล้องหลังอีกนะคือคันนี้ทำกับที่เราอ่ะเกือบ 100% แหละยกเว้นพวก gadget touring เราไม่มีจะเป็นคาร์บอนล้อยางเบาะโช้คเนี่ยลูกค้าทำที่เราหมดเลยแล้วก็นี่ลูกค้ามาเติมระบบเบรกทุกคนคือใส่จานเบรกกับปั๊มเดิมไปแล้วก็เลยมา up เลยใส่เป็นปั๊ม4 pot หูชิดครับมีเพิ่มออปชั่นน็อตไทเทเนียมแต่น็อตไทเทเนียมไม่ใช่ชุดเต็มขาด4ตัวนี้เซตนี้โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ 15,000 บาทในชุดน็อตไทเทเนียมเนี่ยถ้าเป็นชุดเต็มจริงๆนะก็จะเพิ่มอีกประมาณ 4,000 แล้วก็คือรวมทั้งหมดแล้วขาปั๊มแล้วก็ตัวจานเบรกแล้วก็สายถักไม่ใส่วาล์วปลดนะแต่ถ้าเกิดเพิ่มวาล์วปลดก็เพิ่มอีก 3,500 บาทตัวล้อเป็น CNC ไปแล้วเรียบร้อยยางก็ Pirelli สายฟ้าป้ายเหลืองข้างบนเนี่ยยังใช้ปั๊มเดิมอยู่เพิ่มออปชั่นตกแต่งนะก้านเบรกแต่ง two-tone ฝากระปุกเบรกแต่งปลายแฮนด์แต่งน็อตแต่งไทเทเนียมปลอกแฮนด์ก็เป็นโดมิโน A450 ดำเทาอย่างปั๊มบนเนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยลูกค้าก็ต้องได้มาเปลี่ยนเพราะว่าปั๊ม Brembo เนี่ยลูกสูบมันใหญ่ปั๊มบนเนี่ยตอนที่ผ้าเบรกมันเต็มร้อยเนี่ยยังเบรกเนี่ย feel มันยังดีอยู่ผ้าเบรกมันลดลงไปสัก 50% เมื่อไหร่ไม่อยู่แล้วมันจะเริ่มกำลึกแล้วก้านเบรกเนี่ยมันจะเริ่มมาชนกับตรงแฮนด์นี้แล้วมันจะบ่งบอกแล้วว่าปั๊มบนมันไม่พอเราต้องเปลี่ยนปั๊มบนด้วยแนะนำไว้นะครับใครที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับที่ Tamada Racing ลำลูกกาคลอง4ครับ